สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับผม PPBank นะครับ วันนี้จะมารีวิวเลนส์ Sigma 30 f หนึ่งจุดสี่ Sony E-Mount นะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาใช้กับตัว zv e สิบ นะครับ ที่ผมได้รีวิวเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์หลังจากที่ได้ทดลองใช้มานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็แอบลังเลระหว่างตัว Sigma 30 f หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้กับตัวเลนส์ของค่ายนะครับ นั่นก็คือ Sony สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด นะครับผมมีความลังเลอยู่เปรียบเทียบหาข้อมูลอยู่นาน เพราะว่า จริงๆผมเคยใช้เลนส์ของ Sigma มาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ชื่นชื่นชอบนะครับตัว contrast แล้วก็ตัวสีของ Sigma นะครับ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือถ้าได้เลนส์ของค่ายมันก็ย่อมจะดีกว่านะครับ ด้วยราคาก็ไม่ได้หนีกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ได้ ทดลองใช้มาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้หลังจากที่เราซื้อมานะครับ ตัว packaging นะครับของ Sigma ก็จะตามสไตล์หรือจะเป็นแบบนี้ธรรมดาเลยนะครับ เป็นกล่องกระดาษเหมือนกับเลนส์ Sigma ตัวอื่นทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีตัวคู่มือการใช้งานกระดาษเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราก็ไม่ค่อยดูกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Sigma แถมให้มาก็คือ hood แท้ของ Sigma เองนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลองประกอบให้ดูนะครับว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงที่แน่ๆก็คือกระบอกเลนส์จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยใช้เลนส์ของ Sigma ก็จะรู้ว่า Sigma แต่ก่อนจะแถมกระเป๋าเลนส์ให้ด้วยนะครับซึ่งพักหลังมาก็ไม่มีแล้วนะครับหลังๆมาก็คือมีแค่ตัวเลนส์กับ hood แค่นั้นเองสำหรับตัวเลนส์ Sigma สามสิบนะครับก็คือตัวนี้นะครับดูจากเทียบจากมือผมเห็นไหม ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมได้ลองใส่กับตัว Sony zv e สิบ แล้วรู้สึกว่าน้ำหนักกำลังดีนะครับไม่ถ่วงข้างหน้าจนแบบหน้ากล้องทิ่มนะครับสามารถถือมือเดียวแล้วก็ snap ได้อย่างไวสะดวกดีด้วยนะครับผมระยะ สามสิบ มิลลิเมตร นะครับผมถ้าคูณกับ หนึ่งจุดห้า ของกล้อง เอ พี เอส ซี ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับซึ่งก็คือระยะ normal ที่กำลังดีเลยถ่ายคนก็ได้ถ่ายวิวก็ได้ ราคานะครับตอนนี้จะเห็นอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่ประกันด้วยว่าจะเป็นประกันร้านหรือว่าประกันศูนย์นะครับอีกอย่างคือเลนส์ของ Sigma จะไม่มีการสั่นในตัวเลนส์มาให้นะครับผมถ้าเทียบกับตัว Sony นะครับ สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด ตัวนั้นจะมีกันสั่นในตัวมาให้นะครับอันนี้ก็คือข้อเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆนะครับผมใครที่กำลังลังเลอยู่ก็ลองชั่งใจดู แล้วก็ตัว Sigma นะครับก็จะทำเลนส์มาให้เข้ากับหลายๆเมาส์นะครับยังไงก่อนจะซื้อก็ดูดีๆนะครับว่ากล้องที่คุณใช้กับเมาส์ที่คุณจะเลือกมันตรงกันหรือเปล่านะครับอย่างอันนี้ที่ผมซื้อมาผมเอามาใส่กับตัว Sony zv e สิบ ผมก็เลือกเป็น Sony E-mount มานะครับยังไงเลือกดีๆนะครับเดี๋ยวจะใส่กับกล้องที่คุณใช้อยู่ไม่ได้ ขนาดรูรับแสงต้องบอกว่าอันนี้คือกว้างมากๆนะครับ Sigma ให้มา f หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ นะครับดันไปถึง เอฟ สิบหก เลยนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอกนะครับเราซื้อเลนส์ fix มาก็เพื่อต้องการที่จะใช้รูรับแสงกว้างๆนะครับใช้เพื่อละลายหน้าละลายหลังอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์เลยขนาดฟิลเตอร์นะครับจะอยู่ที่ประมาณไม่ใช่อยู่ที่ประมาณจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลลิเมตร นะครับฟิลเตอร์ก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผมตามขนาดตัวนะครับ ห้าสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งผมก็ใส่ฟิลเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลองประกอบกับ hood ให้ดูนะครับ hood ที่เขาแถมมาเป็น hood ของ Sigma เลยนะครับหมุน อ่ะ โอเคใส่แล้วจะเห็นว่ากระบอกเลนส์จะยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมนะครับความยาว นะครับ นี่ ซึ่งบางคนก็ชอบเพราะว่าบางทีใส่ hood แล้วมันดูเท่ขึ้นนะครับแล้วก็ protect หน้าเลนส์ด้วยอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันมันเกะกะไปนิดนึงนะเพราะผมใส่ฟิลเตอร์อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ตัว hood สักเท่าไหร่นะครับน้ำหนักนะครับไม่หนักไม่เบานะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับถือว่ากำลังดีแล้วก็ถ้ามาใส่กับ ZV อี สิบ เนี่ยกำลังพอเหมาะเลยนะครับถ่วงกำลังดีไม่ทำให้หน้ากล้องทิ่มนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อตอนต้นแล้วก็ท้ายเลนส์นะครับจะเป็นโลหะนะครับราคาหมื่นกว่าก็ควรจะให้ท้ายเลนส์เป็นโลหะนะครับเรามาพูดถึงภาพที่ได้หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้เลนส์ตัวนี้นะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้มาได้ไปออกออกทริปออกเที่ยวมาบ้างนะครับภาพที่ได้ก็คือจะ contrast จัดตามสไตล์ของ Sigma เลยจัดในที่นี้ก็คือจัดกว่าเมื่อเทียบกับเลนส์ของ Sony นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยใช้กล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ นะครับก็เคยได้เปรียบเทียบเลนส์ของค่าย Canon เองกับ Sigma เหมือนกันนะครับ Sigma เนี่ยจะจัดกว่าเลนส์ค่ายเกือบทุกค่ายเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยชอบ contrast ของ Sigma นะครับแล้วก็ความคมนะครับต้องบอกว่าคมตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับผมอีกอย่างคือมุมภาพนะครับด้วยระยะ สามสิบ นะครับผมว่ามุมภาพกำลังดีสามารถพกเป็นเลนส์ตัวเดียวไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะครับถ่ายวิวก็ได้ถ่ายคนก็ได้และด้วย f ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับสามารถทำละลายหลังได้กำลังดีเลยอีกอย่างก็คือเลนส์ตัวนี้โฟกัสไวมากนะครับโฟกัสไวดีแล้วก็ไม่อืดไม่แบบกึกกึกกักกักไม่แบบวิ่งไปวิ่งมานะครับแสงน้อยก็ใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าจะเทียบกับเลนส์ของ Sony นะครับอาจจะต่างกันตรงที่เลนส์ของ Sony เนี่ยเวลาโฟกัสเช่นเราถ่ายวิดีโอแล้วเราโฟกัสเนี่ยนะครับมันอาจจะ smooth กว่านิดนึงนะตัวนี้อาจจะวิ่งเร็วไปหน่อยแบบวึบวึบวึบอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างพอได้ลองมาใช้กับตัวฟังก์ชัน Product Showcase ของ Sony แล้วสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ smooth เหมือนกันเร็วเหมือนกันนะครับไม่ไม่แตกต่างจากเลนส์ของ Sony สักเท่าไหร่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมทดสอบความเร็วในการโฟกัสนะครับของ Sigma สามสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่าดูความ เร็วแล้วก็ความ smooth ในการโฟกัสนะครับ ผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อสังเกตหลังจากที่ได้ทดลองใช้ อย่างแรกก็คือเวลาที่เราไปถ่าย landscape หรือถ่ายสถานที่ที่มันเป็นเส้นตรงนะครับ เช่นตัวตึกตัวอาคารนะครับ หรือว่าถนนที่มันเห็นเป็นเส้นตรงอย่างนั้นนะครับ พอถ่ายออกมาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า ขอบภาพมันจะมีความโค้งนิดนึงนะครับ ไม่ตรงระนาบไปกับเฟรมภาพสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งไม่ไม่ไม่เรียกว่าเป็นข้อเสีย แต่เรียกว่าเป็นข้อสังเกตละกันนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัวนี้อยู่ก็จะรู้สึกได้ว่าขอบภาพจะมีความโค้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้วยขนาดที่เห็นอยู่นะครับ ขนาดกับน้ำหนักก็ย่อมมาด้วยกันนะครับ ขนาดที่ยาวกว่า เลนส์ Sony f หนึ่งจุดแปด นะครับ ขนาดยาวกว่าน้ำหนักก็ย่อมมากกว่านิดนึงนะครับ แต่สำหรับผมแล้วไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ เมื่อใส่กับตัว Sony zv e สิบ แล้วรู้สึกว่าไปด้วยกันได้นะครับ ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ผมอาจจะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยด้วยสิ่งที่ได้มาผมก็ว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพจากเลนส์ Sigma สามสิบ f หนึ่งจุดสี่ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพที่ผมได้ไปทดลองถ่ายมาให้ดูนะครับ เรามาดูภาพแรกนะครับผมซึ่งเลนส์ fix ส่วนใหญ่คนก็จะเอามาถ่ายเป็นภาพ portrait อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะครับ ภาพนี้ถ่ายแบบครึ่งตัวนะครับ จะเห็นว่าด้านบนเ, เว้น space ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรา crop ภาพดูนะครับ ให้ดู bokeh ก่อนนะครับ bokeh ก็จะเป็นวงกลมนะครับ ละลายประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะละลายประมาณนี้เลย bokeh ละลายค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียด ของตัวแบบนะครับ จะเห็นว่า ตัวเลนเก็บเส้นผมมาค่อนข้างดีนะครับ คมใช้ได้เลยนะครับ ดูตั้งแต่ขอบนะครับขอบมือลงไปหรือว่าขอบตรงศีรษะนะครับ เห็นเส้นผมรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ หลอดไม่หายนะครับ เก็บได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โฟกัสอันนี้ผมโฟกัสที่ใบหน้านะครับ แล้วก็ auto focus ที่ดวงตาด้วยนะครับ จะเห็นว่าเข้าเข้าตาพอดีเลยนะครับเรามาดูภาพที่สองกันบ้างนะครับ ภาพนี้ถ่ายตอนประมาณบ่ายโมงนะครับ จะเห็นว่านางแบบยืนอยู่กลางแจ้งเลยนะครับ ด้านหลังจ้าเลยนะครับ แล้วก็หันหลังให้แสงแดดนิดนึง จะเห็นว่าแสงแดดตกกระทบที่ เส้นผมนะครับ จะมีแสงอยู่ตรงนี้นะครับ ความคมของเลนส์นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู crop เข้าไปอีกนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าพอเวลาเราถ่ายกลางแจ้งนะครับ ที่ขอบของเอ่อตัวแบบนะครับ จะเกิดเป็นสีเขียวๆขึ้นนะครับ สีเขียวๆอมม่วงๆขึ้นที่ขอบภาพนะครับ ขอบตัวแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งก็พอรับได้นะครับ เพราะปกติเวลาที่เราเอาภาพมาใช้ ก็จะไม่ค่อยซูมจนเห็นรายละเอียดขนาดนี้นะครับ อันนี้เวลาเราถ่ายกลางแจ้งก็จะเห็นขอบประมาณนี้เลย นะครับ อ่าด้านหลังเก็บ background ได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่แคบจนเกินไปนะครับ อ่ะเรามาดูด้านนี้บ้างอ่าอันนี้ทดสอบความคมดูนะครับ อันนี้คือ crop เข้าไปที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าที่ขอบตัวใบไม้นะครับ จะเห็นเป็นขอบเขียวเช่นเดียวกันนะครับผม นี่แล้วก็มีแดงๆอยู่ตรงปลายนี้เหมือนกันนะครับ จะมี สีตรงขอบตัวใบไม้นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ ยังพอรับได้นะครับดูอีกทีหนึ่งนี่นะครับผม แต่ว่า ความคมของภาพนี้ใช้ได้เลยนะครับ เข้าเป้ามากนะครับ อันนี้ขนาดเป็นใบไม้เล็กๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัว foreground บ้างนะครับผมอ่ะอันนี้ background ละลายหลังได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ตัวที่ผมโฟกัสก็คือใบไม้กิ่งนี้นะครับ แล้วก็ตัว foreground นะครับ อันนี้ก็คือข้างหน้าก็ละลายได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดู ปัญหาที่เป็นข้อสังเกตของเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราถ่ายอะไรที่เป็นเส้นตรงๆนะครับ ขอบ พื้นนะครับ ขอบฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันจะมีความโค้งเกิดขึ้นอยู่ที่ขอบภาพนะครับ ดูอย่างตรงนี้นะครับ ผมโฟกัสที่กลางภาพนะครับ โฟกัสที่ตัวผนังบ้านนะครับ แต่จะเห็นว่าขอบหน้าต่างตรงนี้เนี่ยจะแอบโค้งอยู่นิดนึงนะครับ รวมถึงด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนก็จะไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ จะมีความแอบโค้งอยู่นะครับ แต่ที่เห็นอย่างได้ชัดก็คือด้านข้างตรงนี้นะครับ ขอบหน้าต่างเนี่ยช่างไม่มีทางทำเบี้ยวขนาดนี้หรอกครับ แต่ว่ามันเกิดจากตัวเลนส์แน่นอนเลยนะครับ ที่ทำให้ขอบภาพมันโค้งนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเราจัดวางนางแบบได้ไม่เอ่อโอเคเท่าไหร่เนี่ย ก็จะทำให้นางแบบเนี่ยดูอวบขึ้นนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดจากตัวเลนส์นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างภาพนะครับที่ได้ไปทดลองถ่ายจากเลนส์ Sigma 30mm f หนึ่งจุดสี่ นะครับ ภาพเหล่านี้ผมใช้ f กว้างสุดเลยนะครับ นั่นก็คือ f หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทุกภาพเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเลนส์ Sigma สามสิบ f หนึ่งจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นประสบการณ์หลังจากใช้งานจริงนะครับ ท่านใดที่ลังเลระหว่างตัว Sigma สามสิบ f หนึ่งจุดสี่ หรือว่าตัว Sony สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด ก็ลองไปชั่งใจดูนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหลังก็จะมารีวิว gadget อื่นๆ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอื่นนะครับ